มื้อนั้นมันจะมาอยู่นำ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับ ตอนเช้าๆที่สดใสนะครับ วันนี้ใบบุญครับคึกแต่เช้าครับ นะครับ ได้หนึ่งรอบสองรอบแล้วครับ ตอนเช้าออกกำลังกายครับ สาวน้อยผู้ชอบออกกำลังกายครับ นี่คือใบบุญครับ ยังไม่ทำความสะอาดคอกเลยครับ ตอนเช้า
อยู่ที่ได้กันไหม จับมันบ่
เป็น สาวน้อยที่ชอบออกกำลังกายเป็นพิเศษครับผม ตอนเช้าๆอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปทำความสะอาดแล้วก็นำอาหารมาให้กินตอนเช้าครับ เนี่ยครับ เตรียมไว้แล้วอ้วนจนท้องจะถึงดินแล้วครับ แต่น้ำนมไม่มีนะครับ ต้องไปเป็นการ เสริมน้ำนมเป็นพิเศษแล้วครับตอนนี้ ปัญหาใหญ่เลยครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือปัญหานมน้ำนมน้อย ปัญหาเกิดกับใบบุญแล้วตอนนี้ ต้อง รอ สัตวแพทย์นะครับ สัตวแพทย์เดินทางมาจากกรุงเทพก่อนนะครับ ว่า จะทำยังไงตอนนี้กำลังติดต่อกันอยู่นะครับ เพราะว่าใบบุญเนี่ยเวลากิน น้ำนมไม่ไหลจะสังเกตง่ายครับเพราะใบบุญจะร้องชอบร้อง ร้องเสียงดังมากแสดงว่าน้ำนมไม่ไหลนะครับ เนี่ยครับน้ำนมไหลน้อยมีนะครับ แต่ว่ามันน้อยมันไม่ค่อยมีมากนะครับ วันนี้นะครับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับคงจะรู้ดีแล้ววันนี้ผมจะมีการไลฟ์สด ช่วยเหลือเรื่องอาหารช้างนะครับ วันนี้ เพื่อสมทบทุนค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าครองชีพของควานช้างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ จะมีการเล่าบอกเรื่อง ราวต่างๆด้วยครับสักบรรทัดหนึ่ง ในตอนไลฟ์สดนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกด้วย เพราะว่า เวลาไลฟ์สดนั้นจะมีคนเข้ามาดูเยอะพอสมควรนะครับ ได้บอกกล่าวกันไป เรื่องของพลายตีเล็กนะครับ เรื่องของพลายตีเล็ก ซึ่งตอนนี้มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก อยู่ที่สุรินทร์นะครับ ที่ศูนย์คชศึกษา แล้วความช่วยเหลือเข้าไปก็พอสมควร แต่ความช่วยเหลือเข้าไปนั้นไม่ถึงมือของควานช้าง และก็ไม่ถึงมือของครอบครัวเขาพอสมควรนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี หลายท่านที่กำลังอยากจะช่วยเหลือหรือเมตตา พลายตีเล็กนะครับ ถ้า ท่านสงสารหรืออยากให้ความเมตตากับพลายตีเล็ก ผมอยากให้ติดต่อ เข้าไปหาพลายตีเล็กโดยตรง เพราะว่าในช่องของเขานั้นก็มีเบอร์โทรอยู่แล้ว ผมอยากให้ติดต่อเข้าไปตรงเบอร์โทรนั้นโดยตรง เพื่อที่จะได้ ช่วยช้างถึงช้างนะครับ ไม่ต้องผ่านใครใดๆทั้งสิ้น เราจะได้ถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันได้นะครับ ตรงนี้คือผมอยากจะให้ เอฟ ซี หลายๆท่าน ได้ช่วย คิดพิจารณาดูนะครับ เพราะ เวลาช่วยเหลือแล้ว บางครั้งช่วยเหลือช่วยช้างไม่ถึงช้างครับ ก็เลยอยากจะให้ ช่วยให้ถึง ถึง เจ้าของเขาจริงๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาหารช้าง บางท่านก็คงทราบดีแล้วว่าวิกฤตช่วงนี้มันหนักพอสมควร บางท่านก็อยากจะช่วยเหลือ บางท่านก็ไม่มีทุนทรัพย์ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าใครคิดจะช่วยก็อยากให้ช่วยถึงช้าง ด้วยการผ่านทางช่องทาง ของพลายตีเล็กโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าเขามี ช่องของเขาแล้วมันช่วยเหลือง่าย ไม่ต้องช่วยเหลือผ่านคนนู้นคนนี้ เพราะการช่วยเหลือผ่านคนนั้น มันทำให้ เจ้าของช้างเขาอาจจะไม่ได้รับเต็มที่นะครับ ผมก็เป็นการเตือนอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นความแนะนำไม่ใช่เตือนครับ เป็นการแนะนำอีกทางหนึ่ง ในความคิดของผมนะครับ ในความคิดของผม ซึ่งผมคิดว่า โดยลมนะครับตีลังกาแล้ว ส่วนการสร้างโรงช้างของตีเล็กนั้นก็จะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ถ้า เอฟ ซี ท่านใด เรื่องอยากจะยกโรงช้างนั้นต้องติดต่อมาหาผมนะครับ เรื่อง ยกโรงช้างแต่เรื่องอาหารช้างเรื่องความช่วยเหลือครอบครัวของควานช้างพลายตีเล็กนั้นให้ติดต่อหาเขาโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าผมนั้นรับผิดชอบเรื่องโรงช้างตรงนี้อยู่ เลยไม่อยากให้เกิดปัญหานะครับ อยากให้ได้ สร้างให้เสร็จนะครับ อยากให้สร้างให้เสร็จให้น้องให้น้องเขาได้อยู่ ได้มีพักพาที่พักพาอาศัยนะครับ มีบ้านกับเขาบ้างเพราะทีเล็กก็ยังไม่มีบ้าน อายุก็ยังน้อย เวลาแดดมาก็ร้อนมากแถวสุรินทร์เรา ถ้าแรงก็แรงมาก ถ้าฝนตกก็ตกหนักมาก ผมก็เลยมาบอกกล่าวอีกทางหนึ่งนะครับ เรื่องทำโรงช้าง เพราะว่า ยังขาด ทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากนะครับ เรื่องการทำโรงช้างถ้าใครอยากจะร่วมเดินทางบุญด้วยก็ติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับ ส่วนเรื่องอาหารช้างของพลายตีเล็กนั้นก็ให้ติดต่อหาเจ้าของเขาโดยตรงเลยนะครับเพราะว่ามันจะง่ายมันจะสะดวกในการคุยกัน ในการถามถึงสารทุกข์ทุกดิบกันนะครับเป็นการชี้แจงและก็แนะนำกันอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆของใบบุญครับจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็น้องกาลเกตครับสาวน้อยที่กำลังจะตั้งท้อง อีกหนึ่งเชือก นะครับบรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีๆวันนี้จะมีการไลฟ์สดนะครับเพื่อช่วยเหลือสมทบทุนอาหารช้าง ตกงานที่นี่นะครับเพราะว่าเราไม่มี ใครเข้ามาดูแลนะครับมีแต่เราช่วยเหลือกันเอง เราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครนะครับ มีแต่เราช่วยเหลือตัวกันเอง มีแต่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่คอยช่วยเหลือ ก็มีทางเดียวครับที่จะรอดไปได้ ไม่มีทางอื่นจะไปทำงานก็ไปไม่ได้ มีแต่ทางนี้ที่จะรอดนะครับก็เลย จัดทำกิจกรรมขึ้นมาการไลฟ์สดอาหารช้างนะครับ เอฟ ซี ท่านใดวันนี้สนใจหรือมีความเมตตานะครับแวะเวียนเข้ามาชมช่องของเราได้ครับช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็อยาก ให้แม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะๆ ได้เป็นกำลังใจให้นะครับได้เป็นกำลังใจให้ ได้หวังอะไรมากมายแล้วครับหวังมีเป็นกำลังใจ ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเพื่อนช้างด้วยกัน ผมก็ทำได้แค่ทางนี้ทางเดียวครับเพราะว่าถ้าผมไม่พาเขาทำเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกันครับผมเลยต้องมาเป็นแกนนำในการ ตัวตั้งตัวตีให้พวกเขาเรื่องการทำไลฟ์สดอาหารช้างนะครับ มาดูใบบุญเป็นยังไงใบบุญ ใบบุญเอ้ย น่าสงสารจังลูกนมก็ไม่มี นมน้อย โอ้ย วันวันหนึ่งเนี่ยมีแต่เรื่องให้แก้ไขครับทุกวันนี้ก็เรื่องโน้นนี้ก็เรื่องนี้ ดูใบบุญอะไรไปหาพ่อ เอา
ไปบุญดีใจเลยพ่อเข้าไป เล่นด้วยนะคะ ทำความสะอาดมีเพื่อนเล่นนะคะตอนเช้า แม่เหมยก็เอาแล้วนะคะ เร็วเร็ว
เร็วเกิน ใบบุญ ใบบุญ ใบบุญ
พ่อระวังคลาดนะพ่อ
ใบบุญมันจะล้ม เองจะเร็วเกินใบบุญ อืมอยากเล่นอะไรแต่เช้าเลยพ่อยังทำอัดที่แม่อยู่เลย
ดันออกดันออกเลย เดี๋ยวจะเก็บเอง ใบบุญมาทางนี้แล้วนะใบบุญ ดูสิคะเจ้าขาวกับเจ้าดำก็ให้กำลังใจพ่ออยู่ข้างนอกนะคะ
มันเรียนเข้าที่อาบได้
<laughs> รีบเลย
เราจะเพื่อนเล่นเอง ได้ทีได้จังหวะเองไม่ยอมนะไปบุญนะเองเนี่ย ได้จะดูดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิ ได้จังหวะเองเอาเลยนะ ได้โอกาสนะเองนะ
นี่
ช้านี่ อยู่ใกล้ยังมาติกันอยู่
ขนาดถือไม้ไม่กลัวนะคะใบบุญนี่ ถือไม้คาดยังไม่กลัวเลย อ้อมอ้อมไม่เหมยอุ่นเครื่องนะคะอุ่นเครื่อง มาแล้วพ่อมาแล้ว
โอ้สวยบุญนะ อะไรเป็นอะไรแต่นี่ ใบบุญมันชักจะกวนกันเกินไปแล้วใบบุญ มันชักจะเกินไปแล้วนี่ ใบบุญ ใบบุญมันกวนกันเกินไปแล้วเองดูสิ
นั่งทับนะคะอยากนั่งทับ
ดู ดูอยากให้คนเล่นนะ ดูสิดูโยม ดูดูลงทุน ลงทุนนั่งให้นั่งทับเลย ไปบุญ
คลาดพ่อคลาดระวังคลาดพ่อ
ไปบุญ
นี่เห็นไหมเอาคลาดนะ
โอ้ตีลังกาเล้ย
โอ ยน้องใบบุญ
อืมไปเลย
<laughs> เปื่อนแต่เช้าเลย
ดูสิดูสิ เมียมันเกิดอาการเป็นอะไรวันนี้มันใจเท้าจังนะทำไมมันใจเท้าแท้ลูกสาวพ่อเลยหอมแก้ม หอมแก้มหอมแก้มหอมแบบว่า เออมั้ย เดินตัวไหนไปนั่งสู้หน่อยเลย เออ
มาแล้วพ่อมาแล้ว
ก็อยู่ประมาณนี้ครับตอนเช้าเราก็จะปล่อยแต่เช้าเลยครับเดี๋ยวจะปลูกไว้ครับตอนกลางคืนเจ๊เมย ไม่ปลูกไว้เดี๋ยวจะพาเจ๊ไปบุญหนี
นี่คอกเที่ยว
หนีเที่ยว เดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับวันนี้เป็นการไลฟ์สดอาหารช้างนะครับ นี่ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าจะต้องไปหาอาหารแล้ว ไอ้บุญมาทักทายแม่ก่อน
จ้า
จ้า จ้าจ้ายังไงจ้าจ้านี้ จ้า จ้าเฮ้เด็กดื้อนี่ดึงไว้ไม่ให้ไปดึงไว้ ดึงไว้ไม่ให้ไป ดึงไว้ ดึงไว้ไม่ให้ไป ดูดู ได้เรื่องแต่เช้าได้เรื่องแต่เช้าเลย สวัสดีครับ